I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องป๋าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมงัวแห่งโชคลาภนะครับนะงัวกระโดดนะครับ โอเคพาทุนมา 4,700 นะฮะทุกคนนะมา ก็งัวกระโดดนะครับ วันนี้ก็ขอไปเบส50เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห บักปราบนึกว่ากดไม้เดียวแล้วแม่งแจกอังเปาเลยเว้ยเฮ้ย โอเคไป ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะคอมเมนต์มา <coughs> ไม่พูดเยอะนะเจ็บคอนะคลิปนี้นะจัดไปวัยรุ่นจ๋า <laughs> ขอแบบเจ็บๆแล้วกันนะ เดี๋ยวจะไปเบส100เลยนะ มาไปเบส100ดูนะครับว่ามันจะเฮ้ยแม่งว่าวเยอะจัดว่ะ เรียบร้อยครับกระโดดที่เบส100นะครับนะ สวย มึงอย่าตะลึงมานะเว้ยเบส100นะ <laughs> เอาอังเปานะครับขอได้ไหมเบส100นะจ๊ะเรียบร้อยสวย ของแท้ เต็มกาลาบิล เบส100นะครับนะ โอ้ยสวยจัดนะครับ เอาเรื่องนะครับ แตกเฉยนะครับทุกคนนะแตกเฉยเลยนะครับเบส100นะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากด้วยนะฮะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมโอเค 10,000 แรกของเรามาแล้วนะครับนะสวยครับสวย รออะไรนะครับขยับไปเบส200เลยมาเฮ้ยขออภัย จะกดเบส200ไม่กระโดดไป400เลยเหรอโอ้ไม่เอาดีกว่าเบส100ก็เฮ้ย เฮ้ย กระโดดอีกแล้วนะครับโอ้โหไม่น่าลดเบสเลยแต่มาเบส400นะมึง โอเคอะไรเนี่ยถุงอะไรเนี่ยกล่องเฮ้ย โอ้โหไม่เต็มว่ะ แต่ก็ได้อยู่นะทุกคนนะ 2,500 นะครับโอ้โหแทบจะไม่อยากไปต่อว่ะ <laughs> เอาไงดีวะเนี่ยโอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับคลิปนี้ก็จะเหมือนคลิปสั้นๆเนาะแต่ได้ใจความนะครับทุกคนนะใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บวก1มานะครับจุ๊บๆ โอ้คลิปสั้นจัดเลย